เสียงพายุนะคะ เสียงลมเสียงพายุพี่น้อง ปิดประตูแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่เนาะเสียงพายุเข้าพี่น้อง ลมพายุเข้านะคะวันนี้ออกไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระเบียงหลังบ้านนะคะพี่น้อง เสียงพายุเข้า ลมแรงมาก มาฟังเสียงลมพายุกันนะคะ มาฟังเสียงพายุเสียงลมเข้านะคะพี่น้องพายุเข้าค่ะวันนี้ เข้าแบบรุนแรงมากเนาะ เสียงลมเสียงพายุเข้าวันนี้ออกไปไหนบ่ได้ เมื่อกี้ว่าจะออกไปแล้วไปไม่ได้พี่น้อง มันแรงมาก ก็ต่างจังหวัดก็ปิดสนามบินเนาะไม่รู้ตรงไหนเห็นเขาบอกก็ปิดเราก็ ไม่ได้ติดตามข่าวนะคะพี่น้องนี่ เสียงลมเสียงพายุนะคะ พี่น้องดู ดูต้นไม้เอาก็แล้วกันเนาะเสียงลมเนาะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า เสียงพายุมานะคะพี่น้องเสียงพายุมาเนาะ ได้ยินกันหรือเปล่า ได้ยินไหมเนาะเสียงพายุเข้า ไม่ได้ยิน โอ้ยมาแรง ได้ยินเสียงลมไหมคะ ได้ยินเสียงลมเนาะ วันนี้มันช็อตวันนี้มันช็อต เสียงดังมาก พายุเข้า พายุเข้า พายุเข้าพี่น้อง ไม่ก็ช็อต ชาร์จแบตด้วยเนี่ย แดดดีดีแต่พายุเข้าพี่น้อง แดดดีดีดูนะคะเนี่ย แดดดีแต่พายุมันเข้า เสียงกาให้อาหารมันหนุบิวบินว่อนอยู่นั่นน่ะ กามันมากินอาหารเนาะเราให้อาหารมันอยู่ตรงเนี้ย เสียงพายุเข้าเด้อพี่น้อง พายุเข้าพี่น้องมาจากทะเลนี่ค่ะ พายุนะคะ พายุเข้า เสียงลมเนาะ หนาวมาก หนาวลมพี่น้อง อืม อันนี้ก็ลงไม่ได้อันตรายลื่น อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย หลบลมนะคะพี่น้องนี่ พายุเข้าพายุเข้า โอ้ยลมแรงมากพี่น้อง เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเข้าบ้านแล้วพี่น้อง หนาวมากหนาวมากหนาวหนาวหนาว มาดูมะเขือเทศกันถูกๆดีกว่าอยู่เข้าบ้านแล้วไม่ไหว ไปซื้อของมานะมาดูของดีกว่า เอียงนิดนึงเนาะ อุ้ย คุณพ่อบ้านไปซื้อกับข้าวมาพี่น้องอ่ะโอ้ยหัวปักหัวมุมหัวปุ่มหัวปัก จะให้ออกไปเดินสักห้านาทีก็ไม่ไหว นี่ ไปซื้อกับข้าวมาเมื่อกี้นี่ ได้น้ำส้มได้อะไรหลายอย่าง มะเขือเทศยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าคนพี่น้อง ถูก โอ้ยหนาวจริงลมพายุเข้าปีนี้ หิมะไม่มานะคะพี่น้อง ซันตาคลอสไม่มาโอ้ยแกะไม่ได้อีก มัดเส้นแน่นเลย มะเขือเทศพี่น้อง มัดที่แกะไม่ออกเลย อืม อืมก็งามอยู่นะมันจะงอมนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อย่าไปแช่ตู้เย็น แช่มันก็ยิ่งงอมเนาะ อันนี้ก็ ชีส หกร้อยกรัม น้ำส้มผัก แล้วก็ข้าว อันนี้ก็ ยาเส้นเนาะ โอ้ยหน้าเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเลย ใครเนาะมาจอดให้เรา โอ้ยก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นแหละพี่น้องเลยมัน ไม่มี วิว อีกเครื่องก็เปิดเสียงดังเนาะโอ้ น้ำส้มเราก็เป็นคนที่ดื่มน้ำส้มไม่ได้เนาะดูผักเขานะคะนี่ ลดราคาเหลือสิบโคนเนาะ โคนหนึ่งสามบาท สามบาทสามสิบสองสตางค์นะคะ สามบาทหกบาท สิบสองบาท สิบสองบาท สิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบกว่านะคะ หัวนี้ ห้าสิบกว่าบาทเนาะ ถ้าไล่เป็นเงินไทย นี่ค่ะ ห้าสิบกว่าบาท มะเขือเทศก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้แบบลดราคาเนาะ อาจจะไม่สวยมาก เย็นเจี๊ยบพี่น้อง นี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ไปช็อปมาก็หลายร้อยเนาะ หมดไปเท่าไหร่ ทั้งยาเส้นด้วยอะไรด้วยก็ นี่ ควิกตู้เขาใบ สามร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้อง ภาษีเท่าไหร่ ภาษี ภาษีหกสิบห้า มันจะมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ของอะไรไม่รู้ นี่นะคะนี่ค่ะ ภาษีสองอย่างเลยเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มอมนะคะ มอม ภาษีเนาะ M O M S มอมนะคะ ภาษี นี่นะคะ มันจะเป็นภาษีเนาะ น้ำส้มนี่ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียง ลองชิมดูสักหน่อยอ่า เย็นเจี๊ยบเลย เราเป็นคนกระเพาะไม่ค่อยรับ พวกน้ำส้มพวกนี้เนาะ น้ำส้มเรา นี่เพิ่งไปจ่ายมา คุณสาเนาะ คุณสานะคะ ออกไปทำไมมันหนาวจะตายข้างนอก พายุมันเข้า ลมแรงแรง